ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องคุณลำไยพระสมเด็จ วันนี้เราอยู่ที่วัดเทพสอนธรรมารามนะครับ มาร่วมอุปสมบท คุณอาร์มแล้วก็คุณออฟนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ในบริเวณวัดแล้วครับ เดี๋ยวจะมาเจาะท้ายครัวกันนะครับ วันนี้แม่ครัวทำอะไรให้กับ ผู้ที่มาร่วมงานได้รับประทานกันนะครับนี่ครับ เราจะร่วมงานอุปสมบทนะครับ คุณอาร์มแล้วก็คุณออฟนะครับ โอ้ สวัสดีครับโอ้โหผัดไทยอร่อยสวัสดีครับผมสวัสดีครับ นี่มีไอศครีมด้วยครับ โอ้มีผัดไทยนะครับ โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ครัวคนสวยครับ โอ้โหนี่สูตรก๋วยเตี๋ยวครับสุดยอดเลย แม่ครัวมือหนึ่งของหมู่บ้านริมน้ำเลยนะครับนี่ครับ อาหารบุฟเฟ่ต์นะครับเลี้ยงวันนี้สุดยอดเลย สวัสดีครับ นี่ครับกับข้าวเพียบเลยนะครับนี่ครับ โอ้โหนี่ของโปรดผมเลยครับน้ำพริกครับ โอ้แล้วแตงโมได้เหลือไว้ผมบ้างนะครับ อ้าวเปลี่ยนมือแล้วเหรอเมื่อกี้ยังเป็นคนนั่นอยู่เลย ยังเป็นคนลวกชิ้นชิ้นอยู่เลยเมื่อกี้เนี่ย นี่ครับ สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับวันนี้ อ่า เดี๋ยววันนี้เรา
กเอ๋ยพ่อไม่เคยให้มนมองบวชให้คนยกย่อง ญาติพี่น้องได้เห็น พระคุณของพ่อ ที่ได้ก่อกำเนิดมา ลูกชายหญิงได้ติดตามจนวาสนา
สวัสดีครับผม
เรื่องเด่น
สวัสดีครับ
พ่อยังไม่ตายลูกอย่าได้สร้างเวรมาบวชให้พ่อตอนเป็น
สวัสดีครับ
ดีกว่าบวชเณรหน้า
อ้าว ป้ายหายไป
ไฟ
ป้ายมันกลับลงมา เอานี้ครับ วันนี้ทางลัดมิวสิกนะครับ อยู่ที่วัดสอนธรรมาราม
พ่อ นี้ เงินไม่มีแสนยากจนแต่บวชลูกทั้งคนต้องดิ้นรนหาเงินทอง ลูกเอ๋ยพ่อไม่เคยให้มนมองบวชให้คน
เนี่ยเพื่อนๆก็มาแล้วนะครับนะครับ
ยกย่อ ง ญาติพี่น้องได้เห็น พระคุณ พ่อ ยังไม่ตายลูกจะได้ สร้างเวรมาบวชให้พ่อตอนเป็น ดีกว่าบวชเณรหน้า ไฟ
ครับท่านอยู่ใครท่านอยู่อยู่ใกล้เคียงก็เชิญเลยนะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะมีการปลงผมนาคนะครับ
เรื่อยไป ลำบากอยากใจ ไม่ไหวเว้นวัน วุ่นวายหรือดีไม่มีสงบมีแต่รบราฆ่าฟันอายุคงสั้นเข้าไปทุกที ขอยึดธรรมะบวชพระดีกว่า หาทางสงบใจ ตัดโลภหลงไป ไม่ขอใหญ่ ดี ดังพุทธองค์ท่านทิ้งสมบัติสุขแท้แน่ ชัดตัดใจหนีขอบวชอีกทีหาที่สงบใจ บวชให้พ่อแม่ ให้แด่ผู้มีพระคุณพี่ป้าน้าอาทำบุญขอขอบคุณบวชยกบุญให้ อย่าคิดว่าผมเป็นชายสามโบใช่บวชนี้ใครบวชพึ่งพระไตรให้ความสุขล้ำบวชพระและดีไม่มีเรื่องวุ่น ได้บุญสุขใจ ท่องสวดมนต์ไปให้บุญครอบงำ บวชพระแล้วได้เป็นหลวงพี่ถ้าสบายดีขอบวชประจำแม้มีบุญนำบวชเป็นหลวงพ่อเลย ครับสำหรับช่วงนี้เป็นการทดสอบระบบเสียงระบบซาวด์ของเราทีมงานทางรักมิวสิกปทุมธานีกันสักนิดละกันครับผมนะฮะ บวชให้พ่อแม่ ให้แด่ผู้มีพระคุณพี่ป้าน้าอา ทำบุญขอขอบคุณบวชยกบุญให้ อย่าคิดว่าผมเป็นชายสามโบใช่บวชนี้ใครบวชพึ่งพระไตรให้ความสุขล้ำบวชพระและดีไม่มีเรื่องวุ่น ได้บุญสุขใจ ท่องสวดมนต์ไปให้บุญครอบงำ บวชพระแล้วได้เป็นหลวงพี่ถ้าสบายดีขอบวชประจำแม้นมีบุญนำบวชเป็นหลวงพ่อเลย
คุยกับเม็ดเหงื่อทุกเมื่อยามลา ปลอบใจน้ำตาที่มันแอบไหล ในบางค สำรวจความจำในทุกพื้นที่ใจ เรา เจอแต่รอยช้ำของความผิดหวัง ตรงนี้เมืองใหญ่ไม่ใช่บ้านเฮา ต้องเสียค่าเช่าด้วยเหงื่อด้วยเงา ด้วยกำลัง คำว่าสักวันไม่เคยเห็นเลย สักครั้ง เราจะกลับหลัง ย้อนรอยเมื่อวาน หรือดันทุรังสู้ไป บ่อยากสิเอากระดูกกลับบ้านแต่อยากสิเอาความฝันกลับนา กลับบ้านในวันที่มีแรงฝันฝ่า กลับไปหาอ้อมกอดของใจ ปรับขนาดความฝันให้เล็กลง ให้มันตรงกับที่เราทำได้ เก็บแรงก่อนสุดท้ายกลับไปหา ไปกอดความสุขใจ ที่บ้านเฮา เสียงแคนไล่เสาเอิ้นเฮาคืนบ้าน ดอกติ้วดอกจานอ้อมกอดถิ่นฐานยังคอยเรา มันนอกยังสวยทำไมหวังรวยแข่งใครเขา ขอเก็บแรงเราย้อนคืนบ้านนา ซ่อมฝันสร้างชีวิตใหม่ บ่อยากสิเอากระดูกกลับบ้านแต่อยากสิเอาความฝันกลับนา กลับบ้านในวันที่มีแรงฝันฝ่า กลับไปหาอ้อมกอดของใจ ปรับขนาดความฝันให้เล็กลง ให้มันตรงกับที่เราทำได้ เก็บแรงก่อนสุดท้ายกลับไปหา ไปกอดความสุขใจที่บ้านเรา อยู่แบบเราเรา ความสุข ราคา บ่แพง สวัสดีทุกท่านในงานบุญวันนี้ด้วยแล้วกันนะ